ทีนี้เราก็มาชิมกันดูเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเค้กของเรา อ่า นะ นี่นะคะ นุ่มดีเลยค่ะ บ้านเราสตอรี่ สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำเค้กไข่นะคะ ทำกันแบบง่ายๆค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ย ให้เราเตรียมไข่ไก่เบอร์สองมาสี่ฟองค่ะ แล้วก็จัดการแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันเลยนะคะ ไข่ขาวเนี่ยเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของไข่แดงกันก่อน ใส่กะละมังเลยนะคะ ไข่แดงของไข่ไก่สี่ฟอง ตามด้วยแป้งเค้กตาพัดโบกค่ะ เจ็ดสิบกรัม ตีให้ไข่แดงแตกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่นมสดรสจืดลงไป เจ็ดสิบ กรัม น้ำมันถั่วเหลือง หกสิบ กรัม และสุดท้ายเกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็พักไว้ตรงนี้ก่อน ทีนี้ก็มาทำในส่วนของไข่ขาวค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย เราจะตีไข่ขาวใส่กับน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมนะคะ ให้ทยอยใส่ลงไปค่ะ สำหรับน้ำตาลทราย แบ่งใส่สักประมาณ สาม ครั้งค่ะ นะคะ ทยอยใส่ไปด้วยแล้วก็ตีไปด้วยนะคะ ไม่ต้องหยุดเครื่องตีใส่ลงไปหมดแล้วเราก็ตีต่อไปนะคะ จนกว่าไข่ขาวของเราเนี่ยจะตั้งยอดอ่อนๆ พอเราตีจนเขาตั้งยอดได้ลักษณะนี้แล้ว ก็ให้เรานำมาผสมกับส่วนของไข่แดงที่เราทำไว้นะคะขั้นตอนนี้เราจะใช้พายคนผสมให้เข้ากันนะคะ คนอย่างเบามือค่ะ เพราะว่าถ้าเราคนแรงเกินไปเนี่ย ความฟูของไข่เขาจะหายไปนะคะ ทำให้เวลาเราอบเค้กออกมาเนี่ย เขาอาจจะยุบตัวได้ค่ะ พอคนผสมเข้ากันดีแล้ว ก็ให้เรานำมาเทใส่ถาดได้เลยนะคะ วันนี้วิใช้เป็นถาดขนาด แปดคูณแปด นิ้วค่ะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วครึ่ง ปูรองด้วยกระดาษไขก่อนค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไปได้เลยแล้วเราก็ปาดให้หน้าเขาเรียบเสมอกันค่ะ อ่า ได้อย่างนี้แล้วก็เคาะเคาะนะคะ ให้ อ่า แค่นี้ก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราจะอบกันที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ใช้ไฟบนไฟล่างค่ะ ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงเค้กของเราก็สุกเหลืองได้ที่แล้วนะคะ นำออกมาได้เลยค่ะ อืม สีเหลืองสวยเลย เราก็ยกออกจากถาดเลยนะคะ แล้วก็ลอกกระดาษไขออกค่ะ แล้วเดี๋ยวรอให้เขาเย็นตัวลงให้สนิทนะคะ จึงจะมาตัดได้ค่ะ สำหรับวิวันนี้ก็จะตัดฝั่งละสามชิ้นค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็ประทับตาน่ารักน่ารักแบบนี้ลงบนหน้าเค้กได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเราต้องเอาไปลนไฟให้ร้อนก่อนจึงจะมาประทับได้ค่ะ แล้วก็ระวังอย่าประทับนานเกินนะคะ ถ้าปล่อยไว้นานเกินเนี่ยจะออกมาไหม้ดำแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาชิมกันดูเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเค้กของเรา อ่า นะ นี่นะคะ นุ่มดีเลยค่ะ อืม อืม นอกจากจะนุ่มแล้วเนี่ย รสชาติยังอร่อยด้วยนะคะ ความหวานความมันเนี่ยมาพอดีเลยค่ะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำดูนะคะ วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ